และจุดเด่นสำคัญที่ผมชอบเจ้าแอปพลิเคชันตัดต่อของ YouTube แอปนี้เนี่ยคือเสียงเพลงทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกเป็นพันเสียงเลยครับ เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ เลือกใส่ได้เลย ไม่ติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ และที่สำคัญฟังก์ชันการพากย์เสียง หรือว่าการใส่ซับไตเติลในคลิปวิดีโอแบบอัตโนมัติเนี่ยมันทำออกมาได้เนียนมากๆเลยครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆกันครับ ไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือแอปพลิเคชัน YouTube Create ครับ แอปพลิเคชันตัดต่อจาก YouTube นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันที่นายตึ๋งหนืดมารีวิวเนี่ย มันยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่นะครับ แต่มีฟังก์ชันการใช้งานครบเลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ทางระบบจะให้เราลงชื่อเข้าใช้นั่นเองนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้ได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ทางระบบจะทำการเชื่อมต่อกับบัญชี YouTube ของเรานั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้เนี่ยผมมีหลายบัญชี เราก็เลือกมาสักหนึ่งบัญชีนะครับ ผมจะเลือกเป็นบัญชีนี้แล้วกันนะครับ หลังจากลงชื่อเข้าใช้บัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันเลยครับ หน้าตามันจะเรียบง่ายแบบนี้เลย และถ้าเราจะตัดต่อคลิปอะไรแต่งรูปอะไรนะครับ ให้เรามากดเพิ่มไฟล์ที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยครับ ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ จะมี pop-up เด้งขออนุญาตขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดอนุญาตทั้งหมดได้เลยครับ หลังจากนั้นมันก็จะเข้ามาที่คลังรูปของเรานะครับ เราอยากตัดต่อคลิปวิดีโอไหนหรือว่าแต่งรูปไหนนะครับ ให้เราเลือกเข้าไปได้เลยครับ หลังจากเลือกคลิปเลือกรูปเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มนำเข้าที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ จากนั้นรอระบบทำการนำเข้าไฟล์คลิปวิดีโอของเราสักครู่นะครับ และหลังจากรอมาสักพักนะครับ คลิปวิดีโอของเราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าตัดต่อแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะขอแนะนำฟีเจอร์หลักๆแบบคร่าวๆนะครับสำหรับแอปตัดต่อจาก YouTube แอปนี้นะครับ โดยมันมีการแต่งอยู่ 2 ส่วนครับ อย่างแรกก็คือการแต่งภายในคลิปนะครับ เวลาที่เราแตะเข้าไปที่ตัวคลิปนะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมาด้านล่างให้เราตกแต่งตัวคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ ลองกดเข้าไปที่ตัวคลิปเลย และเมนูที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการตัดต่อเมนูแยกนะครับ ในการปรับความเร็วระดับเสียงต่างๆ นั่นเองนะครับ อย่างแรกที่ผมชอบมากเลยก็คือ มันมีโหมดตัดเสียงรบกวนในคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับ สมมุติว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยถ่ายมาแล้วเสียงรอบข้างมันเจี๊ยวจ้าวนะครับ ก็สามารถกดใช้ฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้เสียงของเราในคลิปวิดีโอเนี่ยมันชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ และในส่วนเมนูต่อมาที่เราน่าจะได้ใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์ครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับว่ามีเอฟเฟกต์อะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ พอเข้ามาแล้วจะพบว่ามีหลายเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจนะครับ อย่างเช่นการตัดฉากหลังออกนะครับ การใส่เอฟเฟกต์ตัววิดีโอเป็นภาพเก่าอะไรแบบนี้นะครับ สามารถทำได้หลากหลายหลายแบบเลยนะ ในส่วนของการตกแต่งภายในคลิปเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแตะที่พื้นที่ว่างด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะดูเมนูการตกแต่งอย่างอื่นนะครับ แตะเข้าไป1ครั้งเลยแบบนี้พอออกมาจากการแก้ไขตัวคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมนูด้านล่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วเพื่อนๆจะพบว่ามีเมนูสำคัญที่น่าใช้มากๆนะครับสำหรับผมเนี่ย3เมนูนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับ ก็คือการใส่เสียงใส่เพลงนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเพลงหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์ในที่นี้เนี่ยไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนครับ เป็นเสียงมาจาก YouTube โดยตรงนั่นเองนะครับ และเรายังสามารถพากย์เสียงลงไปในคลิปวิดีโอนะครับ พร้อมกับการใส่ซับไตเติลให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งพิมพ์ซับเข้าไปในคลิปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมลองเข้าไปที่หัวข้อเสียงนะครับ พอเราเข้ามาในหัวข้อเสียงแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีแนวเพลงให้เลือกมากมายเป็นพันๆเพลงนะครับ ผมขอบอกเลยว่า YouTube ใจดีมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถเลือกใส่ได้เลยนะ ย้อนกลับออกมาดูในหัวข้อการใส่ซับไตเติลกันบ้างดีกว่านะครับ ก็คือหัวข้อคำแทนเสียงตรงนี้นี่เองเข้าไปเลยครับในกรณีที่เราอยากใส่ซับในคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็เข้ามาในเมนูนี้นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับ ลองดูกันเลยครับ พอเลือกแล้วนะครับ เขาจะให้ตั้งค่า 2 หัวข้อครับ อันแรกก็คือเลือกแหล่งที่มานะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็เลือกเป็นคำบรรยายแทนเสียงวิดีโอทั้งหมดนะครับ แบบนี้เลย ต่อมานะครับ ในหัวข้อเลือกภาษาของเสียงนั่นเองนะครับ กดเลือกเข้าไปได้เลยครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะมีให้เลือกด้วยกัน 3 ภาษานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มสร้างที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับ หลังจากเราใส่คำบรรยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ แล้วคลิปวิดีโอของเราเนี่ยก็จะมีคำบรรยายแล้วนะครับ ซึ่งที่น่าตกใจก็คือมันเป็นคำบรรยายตามภาษาที่เราเลือกนะครับ สมมุติว่าผมพูดเป็นภาษาไทยแล้วผมตั้งซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็จะแปลให้เราแบบอัตโนมัติเลยครับ และเราจะมาลองอีกเมนูหนึ่งสุดท้ายนะครับ ก็คือเสียงบรรยายนั่นเองนะครับ ก็คือการพากย์เสียงนั่นเอง เหมาะสำหรับคนที่ชอบรีวิวสินค้าต่างๆ ที่แบบพากย์เสียงลงไปนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเข้าไปได้เลย ใช้งานครั้งแรกให้เรากดอนุญาตนะครับ ในเมนูพากย์เสียงเนี่ยก็จะมีปุ่มกดสวิตช์ในการพากย์นะครับ ก็จะคล้ายๆกับแอปพลิเคชันอื่นๆเลยนั่นเองนะครับ แต่จากที่ผมได้ลองใช้เนี่ยเรื่องความเนียนในการเลือกช่วงการพากย์เนี่ยมันค่อนข้างดีกว่าแอปพลิเคชันอื่นนิดนึงนะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนั่นเองนะครับ และในนี้จริงๆแล้วยังมีอีกหลายฟีเจอร์น่าใช้มากๆนะครับ เพื่อนๆมาลองใช้งานดูกันได้ และหลังจากที่เราตัดต่อคลิปวิดีโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการ render หรือว่าส่งออกคลิปวิดีโอที่เราทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรามากดที่ปุ่ม 3 จุดที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ พอกดแล้วเนี่ยเราจะเห็นเมนูเด้งขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ ให้เราเลือกที่หัวข้อส่งออกครับ หลังจากกดที่ปุ่มส่งออกแล้วนะครับ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้เรายืนยันในการ render คลิปอีกหนึ่งครั้งด้วยการกดที่ปุ่มส่งออกนะครับ จากนั้นก็รอทางตัวแอปพลิเคชัน Render คลิปเราออกมา เป็นตัวคลิปใหม่ที่เราทำการตกแต่งแล้วนั่นเองนะครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปวิดีโอที่เราตัดต่อเนี่ยจะถูกเซฟลงไปในเครื่องนะครับ และตอนนี้เราก็จะอยู่ที่หน้าแชร์นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง YouTube จะเพิ่มความสะดวกให้เรานะครับ โดยการที่เราสามารถอัปโหลดคลิปวิดีโอเนี่ยไปที่ YouTube เลยหรือเปล่า หรือว่าจะอัปโหลดไปในช่องทางอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า TikTok นั่นเองนะครับ และเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากดปิดได้เลยครับ และนี่ก็เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับสำหรับแอปพลิเคชันตัดต่อแอปใหม่ที่มาจาก YouTube เลยนั่นเองนะครับ และโดยเฉพาะคนที่ทำ YouTube อยู่แล้วเนี่ยแอปพลิเคชันนี้จะช่วยได้เยอะเลยนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ